สวัสดีพี่น้องครอบครัวไอยราที่รักครับ วันนี้ผมมีเครื่องมือในการช่วยสปอนเซอร์ชิ้นใหม่ ใช้เวลาสั้นๆ มีประสิทธิภาพมากๆ เครื่องมือชิ้นนี้เราเรียกว่าแผ่นเปิดใจหรือแผ่น Open Mind นะครับ เริ่มต้นที่หน้าแรกเราขายผลลัพธ์ของความสำเร็จกับไอยรา หลังจากที่เรา small talk เล็กน้อยแล้ว ถามสารทุกข์สุขดิบนู่นนี่นั่นทักทายกันเรียบร้อยนะครับทุกท่านครับ ผมอยากให้พวกเราเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถาม เช่น พี่อยากมีชีวิตที่มีความสุข 100% ไหมครับ ดีไหม ถ้าวันนี้เราทำงานหนักๆ แค่ 3-5 ปี แล้วเสร็จ หลังจากนี้เราจะได้ใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการ ได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศ ได้บ้านหลังใหม่ ได้ขับรถในฝัน ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องการเงินอีกต่อไป พี่เห็นด้วยไหมครับว่าชีวิตแบบนี้ใครๆก็ต้องการ เคล็ดลับก็คือเราแค่เลือกเครื่องมือหรืออาชีพให้ถูกแค่นั้นเอง พี่เห็นด้วยไหมครับว่าคนส่วนใหญ่เลือกอาชีพที่ไม่มีทางได้ชีวิตอย่างที่ฝัน เพื่อนเราหลายคนทำงานประจำหลายปี ยังผ่อนรถเก่าๆ ยังเช่าบ้านอยู่ เงินไม่พอใช้ เงินเดือนออก 5 วันก็หมด สิ้นเดือนมามาก ทุกข์มากกว่าสุข กังวลมากกว่าสบายใจ แล้วเพื่อนๆเราอีกหลายๆคนก็ตัดสินใจลงทุนทำธุรกิจส่วนตัว เช่น ไปเปิดร้านกาแฟ ไปเปิดร้านเสริมสวย ร้านอาหาร ร้านเสื้อผ้า นะครับ แต่ทุนก็น้อย กำไรหด ลูกค้าไม่มี ทำงานหนักกว่าเดิมอีก เปิดเช้าปิดดึก สุขภาพเสียหยุดงานก็ไม่ได้ อยากรวยกว่านี้ อยากสบายกว่านี้ มองเห็นคนรวยเปิดกิจการใหญ่ๆ ลงทุนในหุ้นในอสังหา ก็ความเสี่ยงสูง แถมเราก็ยังเป็นแบบเขาก็ไม่ได้ วันนี้ผมมาบอกข่าวดีกับพี่ว่า ญาติๆที่เรารู้จัก เพื่อนๆที่เรามี ใน LINE ใน Facebook ที่เราใช้ มันมีประโยชน์มากๆนะครับพี่ หากเราสามารถผูกทุกคนเป็นเครือข่ายเข้าด้วยกัน แล้วเปลี่ยนกิจวัตรตั้งแต่หัวจดเท้าตั้งแต่เช้ายันดึก ของตัวเราของญาติของเพื่อนเรามาเป็นกิจการได้พี่ว่าดีไหมครับ แล้ววิธีการผูกทุกคนเป็นเครือข่ายก็ง่ายนิดเดียว ให้เราเลือกบริษัทที่เป็นหุ้นส่วนกับเรานะครับ สักหนึ่งบริษัท ที่เขาชำนาญเรื่องนี้จริงๆ ผมรู้จักที่หนึ่งครับ ตามหาจนเจอแล้ว ชื่อ Aiyara Planet บริษัทนี้มีองค์ประกอบที่แข็งแรงมาก เริ่มต้นจากข้อที่1เลยครับ เจ้าของบริษัทมีประสบการณ์สูง ท่านชื่อดร.กัมปนาทบุญราศี ท่านได้รับปริญญาเอกด้านธุรกิจเครือข่ายจากอเมริกา ได้รับการยอมรับสูงมากๆ ที่สำคัญเป็นคนดี ผมโชคดีที่เจอคนเก่งที่เป็นคนดีครับ ท่านบริหารไอยรา แพลนเน็ตจนได้รับรางวัลไป 5 รางวัลในระยะเวลาเพียงไม่ถึง 3 ปี รางวัลที่ 1 คือรางวัลธุรกิจเครือข่ายดาวรุ่งเมื่อปี 2555 นะครับ รางวัลที่ 2 คือรางวัลธุรกิจเครือข่ายยอดเยี่ยมแห่งปี 2556 รางวัลที่ 3 คือท่านได้รับรางวัลคนดีศรีสยาม รางวัลที่ 4 รางวัลระฆังทอง และสุดท้ายคือรางวัล CEO Thailand Award คุณภาพสุดๆเลยครับ ข้อที่ 2 Aiyara มีวิสัยทัศน์ที่ตั้งใจเป็นธุรกิจเครือข่ายสีขาว องค์กรแห่งนวัตกรรม เน้นการสร้างคุณค่าสู่สังคม ข้อที่ 3 ครับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Aiyara เกิดขึ้นจากงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์เก่งๆหลายท่านเลย นำโดยท่านรองศาสตราจารย์ดร.ปรัชญาคงทวีเลิศ ท่านเป็นอาจารย์หมอสอนอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ได้รับรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดีเด่นแห่งชาติ เราจึงสามารถไว้วางใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ Aiyara ที่มีคุณภาพสูงนะครับ ผ่านงานวิจัย ราคาถูก ปลอดภัย แถมใช้ได้ผลเร็วด้วยนะครับ ข้อที่ 4 เรามีระบบการเรียนรู้โรงเรียนสอนธุรกิจครับ โดยท่านอาจารย์ชาญวิทย์เมธาชัยวุฒิ ท่านมีประสบการณ์จากธุรกิจประกันถึง 30 ปีนะครับ เป็นอดีตนายกสมาคมตัวแทนประกันชีวิตแห่งประเทศไทย 2 สมัยนะครับ แล้วท่านเองนะครับ สร้างมนุษย์เงินล้านผ่านมือท่านนะครับ มามากต่อมากแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เราจากคนธรรมดาธรรมดาก็เป็นมนุษย์เงินล้านได้นะครับ ข้อที่ 5 ระบบ One System เป็นระบบช่วยสำเร็จที่ทำให้เรานะครับ ไม่ว่าเราจะไปเติบโตอยู่ในภูมิภาคไหน ประเทศไหน ก็สามารถที่จะโตกับ Aiyara ได้อย่างง่ายๆ ทุกทีมทำเหมือนกันนะครับ ข้อที่ 6 แผนการตลาดของ Aiyara Planet เป็นแผนการตลาดที่ง่าย ใครๆก็ทำได้ และที่สำคัญเปลี่ยนจากคนธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นเศรษฐีเงินล้านไปหลายคนแล้ว ข้อที่ 7 ระบบ iSmart ครับพี่ ระบบ iSmart จะเป็นระบบที่ทำให้เราทำงานที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้ 24 ชั่วโมง 365 วัน ขอให้แค่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเอง แล้วเรายัง join กับ partner รายใหญ่ๆอีกครับ ที่ทำให้เราทำงานง่ายขึ้น สะดวกขึ้น คล่องขึ้นนะครับ นั่นก็คือ 7-Eleven นะครับ มีแอปพลิเคชันนะครับ มีเว็บไซต์ให้ฟรี เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ทำให้เรานะครับทำงานง่ายมากๆเลย ข้อที่ 8 คือเรื่องราวของตัวจรรยาบรรณ จรรยาบรรณจะเข้ามาทำให้เราสามารถที่จะรักษานะคุณภาพรักษาธุรกิจของเราให้ยั่งยืนยาวได้นะครับ ก็สามารถที่จะมี passive income เกิดขึ้นได้จริงๆ และสุดท้ายก็คือจังหวะเวลาที่เหมาะสม เศรษฐกิจแบบนี้น่าสนใจมากครับ เพราะว่าคนอยากหาเงินเข้าบ้าน คนเริ่มมองหาอาชีพใหม่ๆ เพราะฉะนั้น Aiyara จะเป็นโอกาสที่ดีมากๆ แล้ว 2 ปีที่ผ่านมา Aiyara พิสูจน์แล้วว่าเป็นบริษัทคุณภาพ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้นะครับเขาได้เข้ามาทำธุรกิจ Aiyara Planet ก็จะทำให้เขาสามารถประสบความสำเร็จได้ง่ายๆ ผลิตภัณฑ์คุณภาพที่ Aiyara ออกแบบมาให้เราเป็นผลิตภัณฑ์จำเป็นที่ทุกคนต้องใช้ครับ มี 4 กลุ่มคือ 1 กลุ่มสุขภาพ ชื่อว่า iHealth กลุ่มที่ 2 ครับ กลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ไอลดา กลุ่มที่ 3 กลุ่มสินค้าส่วนตัวครับ หรือ iBody กลุ่มที่ 4 เป็นกลุ่มเกษตรเราเรียกว่า iEarth นะครับ ผลิตภัณฑ์ของ Aiyara มีมาตรฐานสูงมากๆครับ 1 ก็คือวิทยาศาสตร์การพัฒนานะครับ 2 ปลอดภัยต่อผู้บริโภค 100% 3 ประสิทธิภาพสูงใช้แล้วเห็นผล 4 รับประกันความพอใจ 100% และสุดท้ายคือตระหนักดูแลสิ่งแวดล้อม ผลิตภัณฑ์ทั้ง 4 กลุ่มล้วนแล้วแต่เป็นสินค้าจำเป็นตั้งแต่หัวจดเท้า ใช้กันตั้งแต่เช้ายันดึกครับ สามารถเปลี่ยนกิจวัตรเป็นกิจการ เปลี่ยนภาระเป็นพลังได้ ดีไหมครับ ถ้าทุกๆครั้งที่เพื่อนเราญาติเราพี่น้องเราแปรงฟันแล้วเราได้ตังค์ ดีไหมครับ ถ้าวันนี้เพื่อนๆเราญาติเราพี่น้องเราล้างหน้าแล้วเราได้ตังค์ เพราะฉะนั้นนี่คือคุณภาพของสินค้าไอยรานะครับ คอนเซ็ปต์มันสุดยอดมากๆ แผนการตลาดของไอยรานะครับ 1 ครับง่าย ถ้าง่ายใครก็ทำได้ นะครับ 2 นะครับ จ่ายให้คนจำนวนมาก ไม่ใช่จ่ายให้คนจำนวนหนึ่ง ถ้าสมมติว่านะครับเราทำไปทำไปนะครับ แล้วเราไม่ได้ตังค์ผมคิดว่าเราไม่ควรเสียเวลาไปทำด้วย นะครับ สุดท้ายคือ 3 ครับ จ่ายระยะยาว นั่นหมายความว่าไอยรา แพลนเน็ตเน้นความยั่งยืนครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าแผนการตลาดง่าย แล้วเรามีโอกาสได้เงิน แล้วทำให้เราสามารถทำธุรกิจนี้ระยะยาวนะครับ ได้เงินไปกันตลอดชีวิตเนี่ยนะครับ ชั่วลูกชั่วหลาน ตรงจุดนี้เองครับที่ทำให้เราสามารถที่จะมีชีวิตในอย่างที่เราอยากจะใช้ได้ รายได้จากไอยรามีถึง 8 ข้อด้วยกัน แต่ถ้าง่ายๆเลยก็คือว่าวันนี้เรารับค่าแนะนำผลิตภัณฑ์ชั้นลึกนะครับ ได้สูงสุดถึง 5 ชั้น รับรายได้จากการบริหารทีมสูงสุดเดือนละ 1 ล้านบาทนะครับ และแมทชิ่งครับโบนัสที่เป็นลิขสิทธิ์สาขาของเรานะครับ ได้เรียกว่า 3 ชั้นแบบโลอัพด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นท่องเที่ยวให้เราเที่ยวต่างประเทศฟรีๆ อย่างน้อยปีละ 2 ครั้ง มีกองทุนบ้านรถยนต์จัดงานเชิดชูเกียรตินะครับ งานเกียรติยศต่างๆให้เราอีกมากมาย นั้นแผนการตลาดไอยรา แพลนเน็ตนะครับ ถ้าคนที่ขยันอยู่ถูกที่แล้วครับ วันนี้มีคนบอกว่า ถ้าเราเป็นคนขยันครับ ขยันเป็นเรื่องที่ดี แต่ขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวย เพราะฉะนั้นวันนี้เอาความขยันของเรามาลงที่ไอยราแล้วเราจะร่ำรวยได้ ถ้าทำไม่เป็นไม่ต้องกังวล เพราะว่าที่ไอยรา แพลนเน็ตมีโรงเรียนสอนธุรกิจ ซึ่งท่านอาจารย์ชาญวิทย์เมธาชัยวุฒินะครับ ท่านเองนะครับได้เซตระบบการฝึกอบรมไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว จาก 2 ปีที่ผ่านมานะครับ มีคนที่เข้าหลักสูตรนี้นะครับ จากที่ท่านอาจารย์ชาญวิทย์จัดแล้วสอนไปเนี่ยครับทุกท่านครับ เปลี่ยนจากคนธรรมดาธรรมดาครับ ไม่เคยทำธุรกิจเครือข่าย ไม่เคยประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายมาก่อนนะครับ สามารถเปลี่ยนชีวิตครับเป็นมนุษย์เงินล้านได้ ปัจจุบันมีถึงเกือบ 30 คนแล้ว จากองค์ประกอบที่แข็งแรงของไอยราผมคิดว่าพี่สามารถสำเร็จได้แน่ๆพี่กับไอยราที่นี่ นะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้พี่นะครับทดลองเริ่มใช้สินค้าก่อนนะครับ เริ่มจากสินค้าที่พี่เรียกว่านะครับอยากจะใช้จำเป็นต้องใช้นะครับ ใช้เงินลงทุนในการทำธุรกิจไอยรา แพลนเน็ตเนี่ยไม่สูงเลยเพราะเป็นสินค้าที่เราต้องซื้อใช้อยู่แล้ว ช่วงระหว่างนั้นนะครับก็เข้าไปศึกษาเรียนรู้ในหลักสูตรต่างๆของไอยรา ปกติพี่ว่างวันธรรมดาหรือเสาร์อาทิตย์อะครับ ถ้ายังไงผมจะได้ชวนพี่ไปฟังข้อมูลเพิ่มเติมไปที่สำนักงานใหญ่ แล้วพี่ฟังเรื่องราวของ Aiyara Planet ตรงนี้แล้วพี่คิดยังไงบ้างครับพี่คิดว่าพี่เปลี่ยนรถใหม่จาก Aiyara ได้ไหมพี่คิดว่าพี่สามารถที่จะซื้อบ้านหลังใหม่จาก Aiyara ได้ไหมครับพี่ตรงจุดนี้พี่คิดยังไงบ้างครับ โอเคครับทุกคนครับนี่ก็เป็นตัวอย่างสำหรับการใช้แผ่นเปิดใจหรือแผ่น Open Mind นะครับในระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งก็ไม่ยากอะไรเลยนะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับได้ฝึกซ้อมนะครับซ้อมซ้อมซ้อมแล้วก็ซ้อมนะครับแล้วออกไปทำจริงๆในภาคสนามทำเยอะๆพูดเยอะๆคุยกับผู้คนมากมายนะครับยิ้มให้กับผู้คนทุกหมู่เหล่าแล้วนำเสนอเรื่องราวโอกาสดีๆแบบนี้นะครับให้กับมวลชนแล้วผมก็มั่นใจว่าท่านก็จะกลายเป็นมนุษย์เงินล้านคนต่อไปของ Aiyara ได้ครับสวัสดีครับ